Jag plockar med den i väskan tills jag kommer tillbaka. Va?
นาย I cannot stay alone. <laughs> ทุกคนคะมื้อนี้มาฮอดป่าโบแบแล้ว แต่ว่าลืมเอาอันกระคุมานะคะ เอาตั้งแต่อันถุงห่อน้ำห่อกาแฟมา แต่ว่าพอสิมาเก็บบลูเบอร์รี่ แล้วจังใดเขาว่าลืมถังนะคะ ทุกคนสิกลับไปเอาถังได้ค่ะบัดนี้ <laughs> โอ้ยเมื่อย
It's first time it's happened, honey. No problem.
<laughs> กลับขึ้นไปเอากับครูค่ะทุกคน
I'm kind man, I don't care.
<laughs> เอ้ยขยักหัว
You picking and then we fill gas. <laughs>
หิ้วเอาตั้งแต่กาแฟกับ
Kaffe.
กระตา หิ้วเอาแต่กาแฟกับถุงมานะคะ ลืมเอากระคู ลืมเอาถัง <laughs> ไปกลับกะเกือบ 20 กิโลละค่ะ ก็สิเสียเอาค่าน้ำมันอีก <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อยนะคะ ก็เลยลืม
I don't feel so tired today.
Idag mycket varor.
Tisdag.
Ja, jättetrött.
Mm.
กลับคืนไปเอากระคูมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> เมื่อยแอแลเลยค่ะ เที่ยวไปเที่ยวมา นี่แหละค่ะ เครื่องมือหากิน จังไหนคะว่าลืมเอาขึ้นรถ มาค่ะทุกคน บัดนี้มาลุยนะคะ เสียเวลาไปเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
Ja, är det mycket i Norrland? I don't know. You can ask them.
They say inte färdigt än.
Nej, det stämmer. Augusti.
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็อยู่ในป่าอีกคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้เมื่อยก็ทุกมื้อนะคะ เพราะว่ารอบแรกลืมเอากระคุนะคะทุกคน เลยได้กลับคืนไปเอากระคุนะคะ อีกสองสามตักก็เต็มแล้วล่ะค่ะ ก็เลยพักกินกาแฟค่ะ มาเด้อค่ะทุกคน มากินกาแฟกลางป่า มากินกาแฟอยู่ป่าบลูเบอร์รี่นำพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะ
Yeah, we drink very much coffee in Sweden. Always. See, where I can picking också.
อยู่ป่าเก่าล่ะค่ะ บ่ไปทางใดดอก
How can I buy this? Huh?
You can look.
Maybe the other one is no problem, I don't know. But this is better under here, här under. Take this.
Vill du ha bulle eller?
FC ทุกคนเป็นยังไงคะ มาดามบ้านนอกได้เบิ่งข่าวได้ติดตามข่าวโรคระบาดอยู่เมืองไทยทุกมื้อนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง อยู่แต่ในบ้านนะคะ อย่าออกไปทางใดนะคะ เพราะว่าเฮาน่ะ
Oj.
บ่รู้ว่าเฮาน่ะสิเอาเชื้อโรคมาติดกับคนในครอบครัวหรือเปล่า ขอให้รักษาตัวเองดีๆนะคะ ถ้าบ่จำเป็นก็อย่าออกไปทางใดนะคะ
This one. Och sista bulle.
อืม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 
Va? Du har där.
Du kan ta.
Nej.
กินกาแฟกับมะเขือเครือค่ะ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะคะ อากาศดีดีค่ะบ่ฮ้อน แล้วก็บ่มียุงนำนะคะ เพราะว่ามีลมส่วยๆนะคะ เย็นดีค่ะทุกคน อยู่หม้องนี้มันติดถนนใหญ่นะคะ จะมีรถสวนกันไปสวนกันมาอยู่นี่ล่ะค่ะ แล้วก็มีนักปั่นจักรยาน เขาปั่นจักรยานออกกำลังกายประจำนะคะ อยู่แถวนี้ป่านี่บ่น่ากลัวดอกค่ะ แต่ว่าข้อยก็บ่กล้ามาคนเดียวนะคะ ข้อยก็ให้พ่อใหญ่มาเป็นหมู่ทุกครั้งล่ะค่ะ เพื่อความปลอดภัย <laughs>
I will not take this.
I can do. You can rensa i hemma, ingen fara.
Ja. Yeah.
ค่ะ ตักอีกจาก 2-3 ตักก่อนนะคะ เต็มแล้วก็สิกลับบ้าน
I think we have two for rensa. Hemma.
Nej, bara en.
En.
Ja.
Det kostar 30 kronor på Biltema.
Ja, du kan <laughs>
<laughs> Okay, maybe buy one more.
köpa.
Jag kan rensa blad.
ค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยเก็บต่อก่อนนะคะ จาก 2-3 ตักก็สิเต็มแล้วล่ะค่ะ เอาค่อยไปพ้อกันอยู่บ้านนะคะ
Måste.
เอาแค่นี้ก็พอนะคะ มื้อนี้ ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน
Verkligen fånga pinne.
Be careful don't ลำละ
Nej, då är det slut. Vi har ingen lock.
Vad sa du?
Vi har ingen lock lägga här.
Ja, vi har i hemma.
Okej, ta med nästa gång.
Ja. ไปค่ะทุกคนกลับบ้านนะคะ
Can you take me this where
Vilken?
Här var en här.
มาค่ะทุกคนบัดนี้มาทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ซอยข่อยนะคะ เมื่อย <laughs> เฝ้าเฮ็ดกัน
Vill du ha kaffe?
นายทักยักฮอลิเตนเนี่ย พ่อใหญ่ฝรั่งเราพยายามที่จะเอากระคูหน่วยเก่าที่มันตกลงไปในสางขึ้นนะคะ เบิ่งว่าเราสิเอาขึ้นได้บ่ ตอนแรกว่าสิไปซื้อใหม่ บัดนี้บ่ได้ไปซ้ำ คาแต่ยาก คันเอาขึ้นบ่ได้จั่งค่อยสิไปซื้อใหม่ค่ะ เมื่อใดวันหยุด เมื่อใดว่างๆ ค่อยสิไป ผัดหมูใส่ผักนะคะ แครอทค่ะ น่ากินบ่คะ มาค่ะทุกๆคนมากินข้าวกับผัดหมูใส่ผักรวมมิตรนำข่อยนะคะ มื้อนี้เมื่อยเมื่อยนะคะ เมื่อยต้องเที่ยวสองรอบนะคะ ไปเก็บโบแบรอบแรกก็ลืมถัง <laughs> มื้อนี้โชคบ่ดีนะคะ แว่นสายตานั่งทับนะคะ แตกหัก <laughs> จะได้ซื้อใหม่นะคะ อันแต่ว่าบ่แพงดอก ซื้อสำรองซื่อๆ อันนี้นะซื้อ 199 นะคะ 199 โครนนะคะ เป็นเงินบ้านเฮากะ 700-800 นะคะ แต่ว่าของแท้ก็มีอยู่ค่ะ อันนี้ซื้อมาใส่สำรองเวลาไปเฮ็ดงานซื่อๆนะคะ แต่ก็เสียดายนะคะ <laughs> แซ่บอยู่ค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ ข่อยผัดใส่ขิง ใส่กระเทียม ใส่แครอท แครอทอันนี้มันจะมีรส หินๆ เผ็ดๆ แหน่จักหน่อยนะคะ มันเป็นรุ่นแครอทยาวๆ หน่อยๆ ยาวๆ นะคะ แล้วก็พริกสามสีนะคะ พริกสามสีนี่เป็นพริกเผ็ดเด้อค่ะ บ่แม่นพริกหวาน
Det lyser i källaren.
พ่อใหญ่เรากินไส้กรอกแล้วนะคะ
Det lyser i källaren.
Vilken? Jag har.
Ja, Janne säger.
Aha.
Ja, he see the window. I don't know why he go looking, you see.
Ja.
Don't go naked.
<laughs> ข่อยเอาบลูเบอร์รี่ไปไว้ในห้องใต้ดินนะคะ เพราะว่ามันอากาศเย็น แล้วที่นี่ข่อยลืมปิดไฟ เพื่อนบ้านได้ส่งข้อความมาหาพ่อใหญ่ว่า คือเปิดไฟห้องใต้ดินไว้ว่าซั่นค่ะทุกคน พ่อใหญ่แล้วก็ว่า เห็นบ่เพื่อนบ้านนะเขาสังเกตบ้านเฮาเธอนะ ย่านอันโป้เด้อว่าซั่น <laughs> แบบว่าห้องใต้ดินมันก็จะมีกระจกนะคะ กระจกอยู่นั่นมันก็เวลาเปิดไฟมันก็จะแสงออกทางกระจกนะคะ พ่อใหญ่เรากินย่างไส้กรอกนะคะ ตอนกลับมาเราหิวแฮง ตอนแรกข่อยว่าจะกินข้าวก่อนล่ะ ที่นี่ข่อยย้านมันค่ำมันดึก ข่อยเลยกินกล้วยฮองท้องแล้วก็ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่นะคะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจบคลิปมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ FC ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย